นี่เป็นภาพข่าวของ Post Today เมื่อวันที่หกนะครับเป็นวันเดียวกัน จะด้วยความเห็นชอบ ของในหลวงหรืออย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าพระเทพท่านได้ตั้งกองทุนสู้ภัยโควิดโดยใช้ ฐานคือมูลนิธิชัยพัฒนาระดมเงินครับ ตามภาพนี้ นายแอดคาราบาวร่วมบริจาคเงินห้าสิบล้าน เอาเถอะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ชื่นชมด้วยครับ และผมก็ชื่นชมในสิ่งที่สมเด็จพระเทพท่านทำ ในภาวะการวิกฤตอย่างนี้ครับ ไม่มีทางอื่นแล้วครับมีแต่ต้องช่วยกันโดยเฉพาะเรื่องเงินทอง สิ่งที่ผมจะคุยกับท่านก็คือ คำถามสองคำถาม หนึ่งคำถามแรก บรรดาเจ้าสัว บริษัทห้างร้าน ทั้งหลายที่ได้ประโยชน์จากการเอื้อประโยชน์ของนายประยุทธ์ ที่ให้โอกาสสิทธิพิเศษต่างๆซึ่งเรารู้ว่าเจ้าสัวเหล่านี้ช่วยสนับสนุนการรัฐประหารนายประยุทธ์ก็ให้จนกระทั่งได้เป็นผลเจ้าสัวเหล่านี้ร่ำรวยมหาศาลใน ห้าหก ปีมานี้ รูปธรรมอย่างกรณีของคุณธนินทร์กรณีของคุณเจริญ ได้ที่ดินราชพัสดุได้ที่ดินต่างๆไปทำการค้าได้สิทธิพิเศษ เรื่อง ระเบียงเศรษฐกิจ สิทธิในการยึดครองพื้นที่ สนามบินอะไรต่างๆอะไรที่เรารู้ผมไม่ลงรายละเอียด เจ้าสัวเหล่านี้ ยืนยันว่าร่ำรวยมหาศาลภายในห้าปีจากการเอื้อประโยชน์ ให้แก่ เจ้าสัวโดยนายประยุทธ์ใช้อำนาจการเมืองจากการรัฐประหารเอื้อประโยชน์ให้ ได้รับเงินทอนบ้างก็มีแต่ว่ามันไม่รู้ข่าวกันแต่รู้ก็เฉพาะกรณีที่ดิน ที่บางแคนั่นแหละที่ซื้อหกร้อยล้านรูปธรรมอื่นเงินทอนมองไม่เห็นแต่ว่ามีเงินทอนแน่ๆแต่ที่สำคัญก็คือสื่อมวลชนทั้งโลกยืนยัน ที่ผมเอาข่าวมาบอกกับท่านเป็นระยะระยะว่า เจ้าสัวพวกนี้ร่ำรวยทำให้ช่องว่างระหว่างคนจนคนจนกับคนรวยทางขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของโลก เดิมนั้นรัสเซีย ต่อมาเป็นอินเดียตอนหลังตกอันดับให้แก่ประเทศไทยคือช่องว่างระหว่างคนลนคนจนกับคนรวย กว้างที่สุดในโลกมาเป็นอันดับหนึ่ง ผลฝีมือจากนายประยุทธ์ทำ อันนี้คือหลักฐานยืนยัน ที่เรียกว่ารวยกระจุกจนกระจายอภิปรายในสภาก็อภิปรายแล้วข้อมูลมันตรงกันหมดแล้วแต่ท่านเห็นเจ้าสัวพวกนี้ เสนอหน้าออกมาบริจาคหรือยังครับ ที่ผมนำเสนอประเด็นนี้คือเรียกร้องให้เจ้าสัวที่ได้รับสิทธิพิเศษร่ำรวยขนาดนี้ ออกมาจ่ายสตังค์ให้แก่กองทุนชัยพัฒนาที่พระเทพนำเสนอนี้แล้วออกมาซะดีๆ และที่แปลกใจก็คือ ตรงนี้ผมถึงบอกว่าไอ้ที่เห็นไม่ใช่ไอ้ที่ใช่ไม่เห็นรูปปลาวาฬ ตัวใหญ่ๆต้องถ่ายในทะเลนั้นเขาอาจจะถ่ายมาจาก ตู้ปลาหุ่นตุ๊กตาก็ได้นะครับ ทำเอฟเฟกต์ให้เหมือนกับเป็นปลาวาฬในทะเลจริงแต่ความจริงนั่งอยู่ที่ห้อง ฉันใดก็ฉันนั้น วันนี้คุณประยุทธ์ก็ปลาบปลื้มใจว่า ในหลวงทรงมีพระราชดำรัสว่าที่ผ่านมาประยุทธ์ทำถูกต้องแล้ว พอท่านพูดเสร็จปั๊บวันที่แปด ซัด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตกกระป๋องไปเลย ให้ปลัดกระทรวงคุมเลย แล้วอาจจะถึงขนาด ปิดสภายาวก็ได้ โดยอ้างภาวะฉุกเฉินเรื่องโรคระบาดนี้ ผมตรงนี้ผมมองประเด็นอีกอันหนึ่งคือไม่เห็นเจ้าสัว ปกติในหลวงเสด็จกลับมาพวกนี้จะต้องเข้าเฝ้า ยิ่งในภาวะวิกฤตอย่างนี้ก็ควรจะได้เข้าเฝ้าถวายเงิน เพื่อระดมทุน ในการแก้ปัญหานี้ถ้ามีอย่างนี้เต็มอัตราศึกผมเชื่อว่าอันนี้ล่ะ นายประยุทธ์ถึงจะอิ่มเอิบอิ่มใจได้จริง วันนี้ไม่มีภาพอย่างนี้ครับ เจ้าสัวทั้งหลายไม่ได้ถูกเปิดโอกาสให้เข้าเฝ้า เจ้าฟ้าสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่สิบไม่ได้ไม่ได้เข้าเฝ้าครับ แล้ววันนี้กำลังจับตาดูว่ากรณีของ มูลนิธิชัยพัฒนาของสมเด็จพระเทพที่ออกมา ดำเนินการนี้ จะมีไหม ตามภาพนี้คุณแอดคาราบาวมอบเงินนะครับ ผ่านท่านดรสุเมธครับคนสนิท ของสมเด็จพระเทพ ที่ทำงานอยู่ในมูลนิธิชัยพัฒนานี้ ประเด็นที่สองที่จะตั้งคำถาม ไม่อาจจะเป็นข้อเสนอและคำถามนะครับ คือการระดมเงินบริจาคโดยมีวางเป้าตามข่าวว่าพระองค์ท่านจะนำไปซื้อเครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือหมอ ผมตั้งคำถามนี้เถอะครับ เครื่องมือแพทย์ทั้งหลายเนี่ย จริงๆมันไม่น่าจะขาดเลยงบประมาณแผ่นดินห้าแสนล้านที่อยู่ในงบกลางที่นายประยุทธ์จัดไว้เขาถามกันทั่วประเทศ อยู่ที่ไหนครับ เงินบริจาคมาพระองค์ท่านจะเอาไปซื้อผมก็ไม่ขัดขวางแต่ตั้งคำถามก่อนว่างบประมาณแผ่นดินมันมีและประยุทธ์ไม่ยอมแถลงความจริงเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้กราบบังคมทูล กับในหลวง ได้กราบบังคมทูลกับพระเทพไหม ดังนั้นถ้า เงินบริจาคนี้ ผมเสนออีกอันหนึ่งในข้อเป็นข้อสองที่ว่า วันนี้ประชาชนเนี่ย สายตัวขาดแล้วครับ โดยเฉพาะคนยากคนจนอย่าเพิ่งคิดว่าชาวนาไม่จนนะครับ มันจนกันไปทั่วหมด ลูกหลานชาวนาก็ต้องกลับไปกินข้าวกับพ่อแม่ไอ้ที่อยู่โรงงานก็ต้องเป็นแรงงานอยู่ในโรงงานก็กลับไปหาพ่อแม่ทั้งนั้นจนกันทั่วแผ่นดินหมดแล้ว แล้วนายประยุทธ์ก็มีเงินเยียวยาแค่คนเก้าล้านคนเท่านั้นเองให้ถึงคนละ ห้าพัน บาทหกเดือนครับ คนมากกว่านั้นถูกตัดออกมันไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งตรงนี้ มีเพื่อนฝูงเขาเสนอมาว่า พอเห็นข่าวนี้ว่า เผื่อพระองค์ท่านจะนำไป ปรับปรุงแก้ไขดีไหมครับ ให้นายทุนทั้งหลายที่ได้ประโยชน์จากการรัฐประหารเนี่ย เจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยบริจาคเงิน นี่เรากดดันให้มาบริจาคซะ ไอ้ที่ไปกดดันให้วุฒิสภาบริจาคเงินนั่นก็ดีแล้วครับแต่วันนี้ต้องกดดันเป็นก้อนใหญ่ให้เจ้าสัวทั้งหลาย ที่ได้รับประโยชน์สิทธิพิเศษ โดยไม่ต้องประกวดราคา โดยประยุทธ์แบ่งให้เนี่ยหรือว่าถือว่าวันนี้ไม่ต้องมาบริจาคแล้ว เพราะว่าจ่ายสตังค์เงินทอนให้ประยุทธ์ไปแล้ว วันนี้ต้องบีบให้คนเหล่านี้ออกมา บริจาคเงิน แล้วเอาเงินตัวนี้เป็นกองทุน เป็นกองทุนกู้ยืมเงินให้แก่คนยากคนจน ที่สายตัวขาดจากเหตุการณ์โรคระบาดนี้แล้วยังไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ให้เขาได้ต่อชีวิตและผมเชื่อว่าคนยากคนจนจะไม่โกงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินครับ และจะชื่นชมพระบารมีแล้วนี่คือสิ่งที่ดีงาม ในหลวงทรงมีพระราชทรัพย์มาก พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มีพระราชทรัพย์มาก นายทุนเจ้าสัวมีเงินเยอะแยะ ให้บริจาคด้วยแล้วถ้าพระองค์ท่านจะ พระบรมวงศานุวงศ์จะร่วมบริจาคด้วยตั้งเป็นกองทุนให้ประชาชนกู้ยืม จัดระบบขึ้น ไม่ต้องกู้ยืมมากครับ ไม่ได้หลักล้าน เอาแค่หลักหมื่นต่ออายุต่อชีวิต กองทุนหมู่บ้านก็มีอยู่แล้วใช้โครงสร้างกองทุนหมู่บ้านที่มีเงินยืมเข้ามาช่วยแต่เป็นกองทุนพิเศษ ของมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อให้สมกับที่พระสงฆ์นิกร รักและเคารพเทิดทูน ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ตั้งกองทุนที่ที่ สร้างมูลนิธินี้ขึ้น มูลนิธิเองก็มีสตังค์ไม่ใช่น้อย ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะได้ฟื้นฟูสถาบัน ฟื้นฟูด้วยกลไกความ connection การเชื่อมต่อ ประชาชนช่วยกันกดดันเจ้าสัวเอาสตังค์มาใส่กองทุนนี้ และนำเสนอด้วยความเคารพ ว่ากองทุนนี้น่าจะพิจารณา ตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือประชาชนเรื่องเงินกู้ ให้พอได้อยู่ ส่วนเรื่องเงินซื้ออุปกรณ์การแพทย์นั้นอาจจะแบ่งให้ส่วนหนึ่งหรือให้ไปตามเอากับ นายประยุทธ์งบกลางก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมได้ทำหน้าที่ ในฐานะพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีและก็ ผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดิน ในเวลาหนึ่งณเวลานี้เป็นคนหนึ่ง ใครจะไม่เห็นด้วยยังไงก็ไม่เป็นไรครับแต่นำเสนอด้วยความสุจริตใจ และก็ถวายเป็น เครื่องสักการะในโอกาสวันจักรี กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด และก็ ที่จะช่วย ถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งหลังจากขึ้น YouTube แล้วนะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์อย่าลืมครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดด้วย แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใน Facebook ช่วยกดด้วยใน YouTube ถ้ากด Subscribe แล้วก็ไม่ต้องกดอีกแต่ไปเชิญชวนให้พี่น้อง ช่วยกดด้วย นะครับแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดยกมืออย่างนี้มากๆจะทำให้ คลิปของเรานี้กระจายไปถึงถึงพระเนตรพระกรรณจนได้ กราบขอบพระคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับวัน